ผมอะ
ตกปลาไม่มี
แต่ก่อนอะผมแข่งมากอะนี่จะพูดกันทำไมเนี่ย
เพิ่งไปเรียน 5 วัน น้องเห็นตัวนี้ยังเนี่ยเห็นนะ ปลาเหมือนมันอยู่ใต้ท้อง
อีกดูดิ
เท่าไหร่เนี่ย
เอาแล้วเอาต้มไปสักอย่างไหม แต่ให้ดูอาหารทะเลก่อนแล้วก็สวัสดีครับ ดึกไปไหน เละ
เกือบได้นอนบ้านผีแล้ว
ครับ พอดีจองที่พักไว้แล้วมันไม่ตรงปกก็เลยย้ายก็เลยมืดหน่อย เลยยังไม่ได้ทำอะไรเลยมาหาอาหารทะเลกินก่อน นี่น้องจะมาทำอะไรมาเล่นน้ำเหรอ
ไอ้ครับ
วันนี้เรามาที่ไหนกันทะเล
ตลาด
อ๋อมาตลาดก่อนใช่ไหม
ไอ้ครับ
แล้วเราจะไปเล่นน้ำทะเลไหม
ไป
ไปเล่นน้ำทะเลนะ
เล่นน้ำทะเล
งำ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 
กินลองท้องไปก่อน
ไก่ทอด ไหนก็ปลาคุณเนี่ยวันเนี้ย
แม่ตกโยนที่พักแกง ว่าอยู่ริมทะเล เราไม่ได้ถ่ายไว้เลย
ไม่อยากถ่าย
ไม่อยากถ่าย
เห็นสภาพเราไม่อยากถ่ายบ้านผีสิง
มันเสียเวลาเยอะก็เลย ยังไม่ได้ที่พักยังไม่ได้กินข้าวเลยลองท้องไก่ทอดไปก่อน
ตอนนี้นะคะทุกคนเป็นเวลาประมาณจะ2 ทุ่มแล้วเราก็ยังไม่ได้ถึงห้องพักกันเลยค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหม กับข้าวฮะอะไรนะ
เพราะว่ามืด
เพราะว่ามืดเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคเพราะว่าเรายังซื้อกับข้าวกันไม่ครบเลยค่ะก็ตาบอลกับแม่ก้อยอยากกินส้มตำเราก็เลยต้องมาแวะหาร้านส้มตำอีกใช่ไหมคะพี่เทิร์นใช่ไหมครับแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะครับ
ที่บนรถ
ถึงแล้วครับ คนละห้องคนละห้องเลย เฮ้ยมีคนอยากเล่นน้ำ
อ้าวไม่ใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อก่อนสิ
นี่ครับบรรยากาศที่พักอ้าว วัยรุ่นพูลวิลล่านี่มีคนไม่ได้มา ไม่กลัวลึกอ่ะ
เก่งมากพี่เทิร์นน่ะชอบเล่นน้ำมากเล่นตั้งแต่เด็ก พี่เทิร์นมีปลาเปล่าดูให้ปู่ตกปลาตรงไหนได้มั่งอ่ะ
อันนี้ไม่ได้
อ๋อตกไม่ได้
มันตกไม่ได้
มันไม่มีปลา
อ๋อ บอกพี่ๆว่ามีปลาป่ะ
ทำไมมีอะไรลอยๆอ่ะ
ใบไม้
เป็นของเล่นแหละ นี่ครับ
เป็นปีดามากครับ
อาหารแบบ จัดเต็ม อันนี้เราจะมีอะไรบ้างวะเตาเนี่ย อ๋อกุ้งตัวใหญ่ๆนะ
กุ้งแล้วก็
มั่งอยู่หมูย่าง
หมูย่าง
เลยที่เหลือเราซื้อสำเร็จมาเราจะได้กินกันแบบสบายสบาย
ไวๆนี่
โอ้
ไปล้างมาแล้ว
ฝ่ามือครับ
ฝ่ามือ อันนี้ไม่ใช่หอยนางรมแล้วหอย
กินกันตาเลือก
มีโซดาไหมเอามาฉีดไหม
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
เสียงเปิดโซดาที่อยู่ท้ายรถอ่ะ
นี่เบาๆนี่เบา
ทำอะไรอ่ะ
นี่ฮะ หอยนางรมตัวใหญ่
เฮ้ย ยกซดเลยเหรอ
มะนาวมะนาว
นี่มะนาวก่อน
น่ากินอ่ะ
มะนาว
ต่อด้วยอะไร
พริกเผา
ขาวต้องฉ่ำๆนะ
หอมเจียวหอมเจียว
หอมเจียว
กระถินได้ไหม
ต้องจัดอยู่แล้ว
แต่จริงๆกินธรรมดาไม่อร่อยนะกระถินนะแต่พอหอยนางรมปุ๊บหวาน งงเหมือนกัน
ไม่หนูไม่เป็นไรหรอก
สด โอ้โหทีเดียวเลยอ่ะ
โอ้โห
ฟิตปังดึงดังเลยมึงคืนนี้
ไปครับไปครับ
อร่อยเลยดิเนี่ยถุงขยะ
ผมอ่ะ
ตกปลา
แต่ก่อนนะผมแข็งมากนะตอนนี้
แต่ก่อน
อันใด
ตั้งแต่ลูกเรียนอ่ะผมอ่อนเลย
โอ้โหลูกมึงเรียนอาทิตย์เดียวไอ้เหี้ย
ลูกเพิ่งไปเรียน
จะพูดกันทำไมเนี่ย
อย่าให้เขารู้นะว่านี่เทพเจ้าสา
โอ้ยให้อ้างลูกอีกฮะ โอ้ยหาวโชว์ด้วย หาวโชว์ด้วย
อย่าหาว
แบบไม่ลงแล้วน่ะแก้วเนี่ยอีกชั่วโมงนึงยังไม่หมดเลยบอกให้
จริงเหรอพี่
ไหนไหนขอรอยยิ้มคุณพ่อสักหนึ่งที
มาข้าวเหรอ ขอหน่อยได้ไหมดังเกินไป ขอแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเก็บให้
เดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่ง
ส่งแขกส่งแขกนะ
อย่าตกน้ำนะไอ้เนี่ยมันไม่ตกแล้วผักมันตกก็ไม่เอานะ
มา ส่งแขกเข้านอน
คุณนายนะเทพเจ้าพา
ส่งถึงเตียง เรียบร้อยฝันดีราตรีสวัสดิ์ ไป ส่งแขก
มันเปิดแอร์ฮีเตอร์ว่ะ
ทำไมมันไม่เย็นเลยวะ
มันนอนร้อน
ไอ้ก็มันขี้หนาวเรียบร้อย ส่งแขกเข้าห้อง
ดึงดังเลยมึงคืนนี้
ไปครับไปครับ
สุดท้ายก็ยอมให้เธอหลอก อยู่ดี
เรื่องฮีเตอร์
ไอ้ก็ตาล่าง่วงยัง
พี่อ่านนะคะพี่อ่านง่วงแล้วเหมือนกันไหม พอแล้วไหมคะ
ง่วง
อ่ะพี่พอยังคะ
พี่ได้เรื่อย
ๆเจอกล้องเลยได้เรื่อยๆเลย เจอกล้องได้เรื่อยๆ
อันนี้มันเป็น
ไม่แต่เมื่อกี้เดี๋ยวกันนะหน้าตอนที่หันมา feel คือแบบเฮ้ยตากับไอ้ง่วงยัง
กล้องมันเป็นอุปกรณ์
และก็เลยถามว่าแล้วพี่อ่านง่วงยังกำลังจะหันมาบอกว่า แต่พอมันจะพี่ได้เรื่อยๆ
มันคืออุปกรณ์ production
มันคือเครื่องจับเท็จที่ทำให้คนพูดเท็จ
เฮ้ยเอาไว้เฮ้ย
ตั้งไว้อีกสัก2 ชั่วโมง
ใครจะไปเหมือนเทพเจ้าสา
นี่กะเอาเบ็ดมาท้ายรถซาบอลเลยกะที่พักริมทะเลแต่ที่พักแรกอ่ะที่แม่ง ยิ่งกว่าลัดดาแลนด์อ่ะ นี่เหมือนบ้านผีสิงอ่ะก็เลยย้ายมาทีนี้ไม่ติดทะเลแต่บรรยากาศดีมาก
พูดตรงๆนะ ที่แรกอ่ะ เห็นแต่บ้านก็โอเคบรรยากาศหนึ่งพอหันไปฝั่งตรงข้ามพุ่งตรงไอ้เหี้ยนึกว่าศาล
จริง
ข้าม
ตอนแรกจะถ่ายให้ดูแต่แม่งน่ากลัวจริงเดี๋ยวหาว่าบูลลี่ที่พักเขา
เพื่อสไตล์ใครชอบอะไรหลอนๆนะ
ไม่
มันมี
อาจจะมีคนที่เขาชอบแบบนั้นจริง
ก็เป็นได้
เกือบจะดีแล้วนะ โอเคก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจอกันที่
ใช่คลิปนี้ก็จะไม่มีตกปลาแต่จะเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปดูปลาที่
พิพิธภัณฑ์
Underwaterworld ที่พัทยา ไปเลยไปร่มๆกันดีกว่าร้อน นี่ครับตอนนี้เราอยู่ Underwaterworld พัทยา
พาเพื่อนมาดูปลา
ใครพร้อมจะไปดูปลาบ้างยกมือขึ้น เฮ้ย ไปครับ Let's go น้องอันนี้เป็นปลาชนิดหนึ่งนกแก้วมาคอ
มาคอว่า
แล้วก็หัวไหล่ตูด
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ เลี้ยงไหมเลี้ยงไหม
ปลากระเบน
ตอนนี้มีขายให้เลี้ยงแล้วนะ
นี่น่ารักอ่ะ
ดู react
เฮ้ยนี่มีตัวนี้ด้วยอันนี้เขาไปทำอะไรวะ
ให้อาหาร
เหรอเอามือไปจับเปล่าวะ
อ๋ออันนี้ให้อาหารได้
ปากมันแบบอย่างเงี้ย ตัวอะไรอุ้ยนี่มันจูบปากกัน โอ้โหเป็นตัวเบลอเลย
อ้าวตกลงอันนี้มันน้ำจืดเหรอ
มันมี
อ๋อน้ำปลาช่อนเมียคอน
อา
อะไรนะปลาอะไรนะ
อาราไพมาเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะที่จริงอ่ะ นิ่งเลย
บ้าบอ
เฮ้ย
อันนี้มันรูปปะโถหลอกกันอีกแล้วเฮ้ยดูกระเบนอีกตัวเบลอเลย
ของจริงพี่
ใช่เหรอ
มันเป็นถ้ำเขาทำเป็นถ้ำเลยเฮ้ยตัวนี้สวย
อันนี้ปลาอะไรเป็น
ไม่รู้อ่ะปลาทะเลไม่ค่อยรู้จัก
ไม่เกี่ยว
นี่อันนี้นิโม่
ตัวน้อย
นิโม่นิโม่
เฮ้ยเท่อะ
เออ
เฮ้ยปลานี้เท่อะตัวเองอยากเลี้ยงอ่ะ
แต่เหมือนพระจันทร์เลย
เฮ้ยอยากเลี้ยงอ่ะ
อ๋อ
เขาถ่ายรูปกับปลาทำไมมันกินอะไรอย่างเงี้ย
มันกินตะไคร่
สวยจังน้องอย่าโดนดิ
กินมันเฮ้ยนี่ อันนี้อร่อย <laughs> แต่อันนี้
พูดแล้วหิว
อันนี้อร่อย
มาถ่ายรูปกันดีกว่าเรา เดินมาเร็ว
โอ้ว่ายหนีกล้องเฉยเลย นี่อยู่ใกล้ๆเลยเนี่ย ของที่ระทึก อ๋อสปอนเซอร์คือไทเกอร์บาร์ เฮ้ยมีต่อเลย
ใหญ่ด้วย อุ้ยอันนี้แบบ
นี่ข้างหน้าแล้วตื่นเต้นน่าดูเลย
มาดุมาดุ ค่ะ
ปลาทูยักษ์ปลาทูยักษ์ปลาทูยักษ์ ปลาใหญ่ อุ้ย อุ้ยเนี่ยอันนี้
อืมเสียง
ปลาหมอทะเล
อุ้ย
นี่ปลาอะไรเนี่ยปลาหมอทะเลใช่เหรอเนี่ยปลาหมอ คนอีสานเรียกปลาเข่งนะ
ตัวใหญ่จังเลย
ปลาเข่งทะเล
ตัวใหญ่จังบ้านเมีย
เนี่ยไอตัวนู้นอะ ปลากระมง เฮ้ยน้องนะนี่คือปลากระมง ไปไหนอ่ะ นะ
อืม
อันเนี้ย เขาเรียกปลากระมง กระมงใช่ มันเป็นปลาเกมของปลาทะเลนะเว้ย มันเป็นปลาเกมเลยดูดิมันเป็นปลาเกมของปลาทะเลเลยแต่คนตกปลาเขาเรียกปลา GT อันเนี้ยแบบกินเบ็ดแล้วแบบสู้สุดยอด ข้างในมืดอีกแล้วอ่ะกล้องมองไม่เห็นแน่เลย โอ้นี่บนหัว โอ้มันอยู่บนหัวเลยโอ้โห
โอ้
น้องเห็นตัวนี้ยังเนี่ย
อืม
แอบดูจูปลา นี่เราจะเป็นประสบการณ์ดูจูปลานะครับ
ตัวใหญ่ป่ะ
อ่ะแสดงว่า
ก็ตัวใหญ่กว่าบีเทิลอีกนะถ้ามันออกมาจริงๆอ่ะ
อืม ตัวเองเขายังคิดถึงไอ้ปลาตัวเมื่อกี้
โว้ น่ารักไหนวะ เฮ้ย
น้องมีท่านมาดู
นี่ มันเหมือนมังกรเลยว่ะ
ปักเป้าปลาปักเป้า
แล้วมันเหมือนหัวมังกรนะ
เออน่ารักที่หายเลย
ไอ้ตัวเล็กน่ารักมากเลยดูดิ
อย่างกระหอยอ่ะ
เออ
คุยตรงนี้สวยอ่ะ
เฮ้ยดูนี่
เออ
อันนี้หอยเม่นอ่าวไป
อ่ะ
นี่
ไหน
หอยเม่นอุนิอ่ะที่กินกันอ่ะ
อืม
หยีมันยึกหยีอ่ะ โอ้ อันปลาตะเกียบมันเป็นยี่สกไทย
อืม
นั่นน่ะ เป็นความฝันเลยนะอยากตกมันได้สักครั้งหนึ่งมันหายากมากในแม่น้ำบ้านเรา
เฮ้ยดูปลาเบนดิ
อันนี้ตู้ปลาน้ำจืดด้วยแต่มีปลากระพงด้วย
อันนี้ปลากระเบนลา
ปลากระพงมันอยู่น้ำจืดได้นี่ เจคู ถ้าเจอที่มันไปตกแล้วตัวขนาดนี้นะ โคตรสนุกเลยเหมือนปลาปิรันย่าเลย
เตจะใช้เบ็ดอะไรเกี่ยวขึ้นมา
ใช่เลยดิ อุปกรณ์ที่เรามีแล้วเนี่ยตกมันไม่ได้แน่
แต่นี่คืออะไรกระเบนลาหูใช่ไหม
กระเบน
ลาดำ กระเบนลาหู
อะไรวะเฮ้ย เฮ้ยตะวัน ปลาอะไรวะ
แล้วมันบอกมึงถามกูแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ย
อ๋อเปคู แต่มันทำไมสีมันเป็นอย่างนั้นเนาะทุกที่มันจะดำๆแดงๆนะ
มันก็อาจจะมีหลายสี
นี่กระโหกกระโหก อันนี้กระโหก อันนั้นชาติอเมซอน
ชอบ
เนี่ยตื่นตอนนี้ตื่นเต้นกว่าเด็กอีกตอนนี้กูเนี่ยมาเห็นปลาน้ำจืดเนี่ย อุ้ยดูท้องปลา เหมือนจับได้เลย
เป็นไงแม่ก้อย
ใหญ่
ทำอะไรกิน
อุ้ยมันกัดกัน เป็นแผลด้วย
ตัวเบริ่มเลย
โอ้โหตัวใหญ่กว่าน้องอีกดูดิ
เท่าไหร่เนี่ย ปลาบึกเนี่ยถ้าบอลตามันจะต่ำเห็นไหม ตาเหมือนมันอยู่ใต้ท้องไงเห็นไหมนั่นคือปลาบึกตามันจะต่ำลงมาเลย
ตัวใหญ่เหรอ
อันนี้คือปลาบึกใช่ไหม
ใช่ตามจะหล่นๆนะ
ว่ายเร็วอยู่นะ
โอ้ สถานีต่อไป next station กินข้าว
กินข้าว
กินข้าวกินเหล้ากินน้ำ มาทะเลเราต้องมากินอะไร มาทะเลเราต้องมากินส้มตำร้านนี้เป็นร้านประจำเราเวลาเรามาขายของที่พัทยา เปิด 24 ชั่วโมง ที่เส้นเขาสโลที่พัทยาเนี่ย
โรงลาบ
ใช่โรงลาบอุบลศรี
ก้อยคั่ว
อาหารเริ่มมาแล้วนี่ร้อน
ร้อนกินได้เหรอพี่จ๋า
เฮ้ยเดี๋ยวแบบนิ้วหรอกเนาะ
สี
สั่งเผ็ดเผ็ดเหรอ
สั่งรสจัด
มันเผ็ดอยู่แล้วเว้ย
จริงเหรอ
อันนี้สั่งไปรสจัดแต่ได้
รสจัด
รสจ้าจัดเลยทีเนี้ย
ส่งไปเลยนะพี่กินได้หรอ
โอ้โห ชื่อเลย อยากดีอยากดี เมื่อกี้สั่งแบบผู้วามนิดนึงหิวหิวทุกคน ดี ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว ไม่ ตรงไม่ถ่ายแล้วกินแล้วกินซะลืมถ่ายเลย เรื่องครับ อย่างตอนแรก แต่รสชาติเป็นไงจะได้อะ
อร่อยมาก
ลาบอุบลสาขา4มาแล้ว ชาอะไรนะ
เลมอนดอกไม้ค่ะ
เฮ้ยนี่เลมอน ดอกไม้ โคตรดี สรุปทริปนี้ก็ไม่ได้ตกปลาแต่เตรียมเบ็ดมาแหละ เพราะที่พัก ไม่ตรงปกก็เลยย้ายมาเป็นบ้านพูที่มีสระว่ายน้ำให้เด็กๆเล่นแล้วก็ปาร์ตี้กันนิดหน่อยตอนกลางคืนแล้วเช้ามาก็พาเด็กๆไปดูunderwaterworld ไปดูปลาตัวใหญ่ๆอย่างน้อยเราก็จะมีปลาให้ดูนะกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จกำลังจะเดินทางกลับแล้ว
ชื่อทริปบีทเทิลไปเรียนครบ5วันแล้วไม่ร้องไห้
นี่คือเรามาฉลองนะ
ฉลอง
ใช่ไหม
บีทเทิลฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับ
ตัวเจได้เครับ เจได้เช่ครับ
กดแชร์ให้บีทเทิลเหรอ
ตอนปิดให้เลย
บ๊ายบายครับผมทริปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อากู channel ด้วยนะครับเที่ยวตกปลาทำอาหารมั่วบ้านเพื่อน
โอเค
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
นี่หันมาบ๊ายบายหน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับสวยๆด้วย สวัสดีครับ